ดีนะคะ ถ้าทำบ้านดินนะคะ จะบอกว่าที่บ้านมีดินเหนียว อู้เหมาะเลย ทำบ้านดินได้สบาย แต่จริงๆเหนียวเกินไปก็ไม่เป็นที่นิยมนะคะ เพราะจะทำค่อนข้างยากค่ะ จนบางคนบอกว่า โอ้ยที่บ้านปั้นลูกกระสุนหนังกระติกอะ ลูกหนังกระติกยิงได้เลยเหนียวมาก อ่า จริงๆก็คือนั่นคือเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ขอบคุณมิสเตอร์เคลแมนนะคะ ที่มาแบ่งปันการทำอิฐดินดิบด้วยดินเหนียวนะคะ ก็ถ้าใครมีเหมือนที่อย่างในคลิปนี้ก็ชมเลยค่ะ
ครับต่อยอดอีกนิดนะครับ ก็คือ ดินเหนียวเนี่ย อันนี้คือดินเหนียวจริงๆนะครับ ดินที่ผมเอามาทำอิฐกัน นะครับ ซึ่ง น้ำแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย นี่ครับ ผมให้ดูนิดนึง นี่ครับ เอ่อค่อนข้างเหนียวมาก ปั้นเม็ดหนังสติ๊กได้เลยครับ เอ่อจะทำยากมาก สำหรับการทำอิฐ เอ่อช่างโดยทั่วไปเนี่ยที่เป็นช่างบ้านดินเนี่ยเขาจะไม่นิยม ใช้กัน เพราะมันทำยากมันเสียเวลา นะครับ แม้แต่ บุคคลทั่วไปที่ ที่ทดลองทำแล้วก็ บายหน้าหนีนะครับ แต่นี้ผมมีวิธีก็คือว่าการหมักบ่มน้ำการตีแตกละเอียดเนี่ยสำคัญ เอ่อเมื่อตีแตกละเอียดผสมแกลบย่ำเท้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ผสมแกลบแล้วนะครับ จากที่เป็นก้อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ อ่า เอาขึ้นมาจากหลุม ในพื้นที่เรียบที่เตรียมจะทำอิฐนะครับ นี่คือดินที่จะทำอิฐเป็นดินเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ อ่า นะครับผมให้ดูอีกที อ่านี่ครับ เป็นก้อนเลยนะครับ นะครับ ค่อนข้างจะทำยากนิดหนึ่ง อ่า อยู่ที่ขั้นตอน นะครับ แล้วก็เพิ่มความตั้งใจไปด้วยนะครับ ก็จะทำสำเร็จ นี่คืออิฐดินที่ ค่อนข้างแข็งแรงมาก ที่ตั้งอยู่ด้านโน้นนะก็จะเป็นที่แห้งแล้ว การเก็บสต็อกก็อย่างที่บอกนะครับ ให้สลับกันไปมา ในลักษณะแบบนี้นะครับ เฉียง เฉียงสลับกัน ก็จะระบาย อากาศได้ดี แห้งเร็ว
ละเอียดเลยค่ะ คลิปนี้ค่ะ ดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำบ้านดินได้ค่ะ ก็จริงๆก็มีวิธีการนะคะ วิธีการบ่มน้ำข้ามคืนนะคะ ดินที่ไม่ผ่านกระบวนการแปรสภาพนะคะ จะมีขนาดของอิฐดินดิบให้ว่าขนาดกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ อิฐดินดิบที่ใช้ดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คลิปนี้ถ้าใครดูสงสัยยังไงนะคะ ไม่น่าจะสงสัยแล้วค่ะ ถ้าดูคลิปนี้ก็คงจะทำได้ค่ะ เพราะว่า มิสเตอร์เคลแมนเขาค่อนข้างอธิบายได้ละเอียดค่ะ แม่เน่งก็เอาภาพสไลด์มาให้ดูด้วยนะคะ ก็ทบทวนดูได้ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็สามารถสอบถามได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ยินดีแบ่งปันค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะ ผ่านการทดลองมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะคะ จนเขาทดลองสำเร็จนะคะ เขาก็ได้เอาผลงานออกมาแบ่งปันเผยแพร่ให้เพื่อนๆชมค่ะ ก็ก็ขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มิสเตอร์เคลแมนค่ะ ผู้ชำนาญงานบ้านดินนะคะ ก็หวังว่าคลิปคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆในพื้นที่ที่ที่แม่เน่งบอกไปแล้วค่ะ บางคนดินเหนียวเกินไปค่ะ ใช้วิธีนี้ค่ะ แต่ก็ต้อง ตั้งใจทำนิดนึงค่ะ ก็คือต้องทดลองค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ เป็นวัสดุธรรมชาติดินก็เป็นดินจากธรรมชาติค่ะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ ก็คือความเหนียวความอะไรเราก็ต้องวิเคราะห์ค่ะ แต่ว่าวิธีทำในคลิปนี้ค่ะ สามารถช่วยได้นะคะ ช่วยได้มากเลยทีเดียวค่ะ ก็คือมีวิธีการผ่านขั้นตอนในการทดลองมาแล้วนะคะ ค่ะ ดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อิฐดินดิบที่ทำจากดินเหนียวนะคะ ก็แม่เน่งก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะทำอิฐดินดิบเพื่อสร้างบ้านดินค่ะ อิฐดินเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ สำคัญในการสร้างบ้านดิน คือเป็นดินที่ใช้ในการสร้างบ้านดินก็คือเป็น ดินส่วนมากอะค่ะ ก็คือใช้ดินมากกว่าส่วนอื่นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็คุณสมบัติของดินนี่คือตอบโจทย์ค่ะ ตอบโจทย์ในการอยู่บ้านดินค่ะ เนาะ ก็ร้อนผ่อนคลาย หนาวอบอุ่นอะไรประมาณนี้ แกลบก็ต้องแกลบสดๆเลยนะคะนะคะ เขาคัดสรรแม้กระทั่งแกลบนะคะ ก็พิเนียดละไมมากค่ะ ละเมียดละไมมากค่ะนะคะ เอาแกลบจากโรงสีที่ไม่มีปลายข้าวแล้วไม่มีลำผสมนะคะ ค่ะ ย่ำแกลบผสมแกลบสดอะไรเงี้ย คือขบวนการในการทำอิฐดินดิบเขานะคะ แม้กระทั่งอิฐดินดิบธรรมดาหรืออิฐดินดิบที่เป็นดินเหนียวนะคะ ก็ถ้าเราทำได้โดยมีเทคนิคนะคะ เบื้องต้นนะคะ ก็บ้านดินเราก็จะเป็นบ้านที่แข็งแรง แล้วก็ มันก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราเรียนรู้เทคนิคนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเก่งอะไรหรอกค่ะ แค่ว่ามาแบ่งแชร์ แชร์แบ่งปันประสบการณ์ว่าทำมาแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆทดลองทำดูค่ะ ก็คือบ้านดินก็ไม่มีอะไร ง่ายแล้วไม่มีอะไรยาก แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะแบบตายตัวนะคะ ก็ปรับใช้ได้ แต่คือนี่ก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งอะเราคิดว่าเทคนิคง่ายๆเพื่อนๆคงทำได้นะคะ ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ